และเวลาที่ทุกคนรอคอยค่ะ วันนี้กับการอามอบตำแหน่ง Silver รหัสใหม่ของเรานะคะ ท่านประธานพร้อมแล้วนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทไบเน็ตยูเนียนโกคอร์ปอเรชั่นจำกัด คุณภัทรชาติวันสา และ Managing Director บริษัท Big Rich Program จำกัด คุณอำนาจวันสานะคะ เพื่อมอบเข็มเกียรติคุณทองคำแท้นะคะ โล่รางวัล แล้วก็ช่อดอกไม้ให้กับ Silver ใหม่ของเรานะคะ นี่ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ วันนี้โอ้โหมาในชุดราตรีสีแดงอีกแล้ว น่าจะเป็นทีมคุณคุณชมพูหมูดีนะคะ บอกต้องเลิศไว้ก่อนนะคะ ทีมนี้นะคะ วันนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ Silver รหัสใหม่ของเราค่ะ คุณวริศราและคุณโชติภูมิสิงห์ลาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ รับนะคะเข็มนะคะ ทองคำแท้นะคะท่านผู้ชมคะโอ้โห นี่ก็คือแบบ และโล่รางวัลนะคะของ Silver Star รหัสใหม่ของเรางดงามมากๆค่ะ ช่อดอกไม้ พร้อมเงินรางวัลอัดฉีดอีก ห้าหมื่น บาทค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ โอ้โห ยิ้มสวยๆเลยค่ะ วันนี้เราจะถ่ายภาพไว้เป็นเขาเรียกว่าเอาไว้ลงหนังสือพิมพ์ Rich News ของเรานะคะ สวยงามมากๆนะคะ โอ้โหวันนี้คือการทำงานนี่คือบอกว่าหายเหนื่อยเลยนะคะ ได้รับเงินรางวัลแล้วก็โล่รางวัลของเรานะคะ ช่วงหน้าเราจะมาพบกับประสบการณ์ของ Silver ใหม่ของเรา เพราะว่าเขาบอกว่าเกษตรกรเหนือสามัญนะคะ ขอบพระคุณท่าน ซี อี โอ และท่าน เอ ดี มากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ โอเคค่ะดิฉันนั่งอยู่กับ Silver ใหม่ของเรานะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยกับ Silver ใหม่ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกันนะว่าเราเป็นใครมาจากไหนเป็น Silver ที่อุ้ย อาชีพอะไรถึงทำเงินหลักแสนได้ต่อเดือนนะคะ เอาเชิญพี่ผู้หญิงก่อนเลยค่ะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูกับเราออกอากาศออกอากาศอยู่นะคะอ่าดิฉันชื่อวลิศลาสิงห์ลาค่ะ ค่ะ เป็นอาชีพเกษตรกรค่ะ อดีตเกษตรกรนะคะ มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เชิญค่ะ
ครับผมอ่าผมชื่อนะครับ อ่าโชติภูมิสิงห์ลานะครับ ก็อดีตก็ทำงานโรงงานแล้วก็ผันตัวเองนะครับมาทำเกษตรนะครับผม
อืม
ครับ ก็ อ่าในความคิดก็คือเราไม่อยากมีเจ้านายแล้วเนาะ
อืม
เราก็อยากมาทำเองอยากมาทำอยากเป็นเจ้านายของตัวเอง
ค่ะ ก็เลยมาทำเกษตรกรเลย
อ่าใช่ครับก็อยู่อยู่กรุงเทพประมาณ สี่ปี
ค่ะ
ถ้าทำงานพูดถึงว่าเอ่อถ้าถ้าทำงานแบบนี้ถือว่าทำน้อยมากน้อยปีมากนะครับ ก็เลยคือหนึ่งเราเราไม่ชอบเจ้านายอะเราชอบเป็นอิสระ
ค่ะ
นะครับ ก็พอดีก็ชวนกันมาทำไร่
ทำทำเกษตรเนี่ยคือทำไร่ทำสวนทำแนวไหนบ้างคะ
อ่าทำทำเกษตรเอ่อผสมผสาน
อืม ค่ะ
ครับทำทำไร่ ทำไร่ทำนา
เออ
ไร่
ครับก็ทำสวนบ้าง
ไร่มันสำปะหลังไร่
ไร่มัน
ครับ
อ้อย
สำปะหลังอืมไร่อ้อย
ครับพืชผักทุกอย่างที่
เห็นมีรถไถคันใหญ่มากเลย
ที่ได้เงินเลย อ่าใช่ครับ
อันนี้ลงทุนเยอะไหมคะรถ
รถ รถไถคันนี้ประมาณห้าแสนกว่าบาท
ป๊อดนะคะ
<laughs> ครับ
เยอะเหมือนกันนะ
ครับแต่เฉพาะตัวมันเนี่ยมันมันมันไม่แพง
ค่ะ
แต่อุปกรณ์พ่วงมันนะแพงนะครับ
อ๋อ
ครับก็
ต้องลงทุนเหมือนกันนะเกษตรกรก็ต้องลงทุน
ลงทุนค่ะ
โอ้
อืม
ก่อนจะเป็นเกษตรกรได้ลงทุนห้าแสนค่ะ
เยอะมาก ครับ ครับ
เยอะมาก
อันดับแรก
<laughs> ครับ
เขาเรียกว่าประสบการณ์ต้องก็ต้องเก่งด้วยแล้วก็แบบอดทนเก่งด้วยเรื่องความ
ใช่ใช่ครับ
แสงแดดเนี่ย ใช่ไหมคะหน้าฝนหน้าแล้งนี่ก็คือแบบต้องทำใจไว้ก่อนเลย
ครับ ใช่ใช่ครับก็คือในในความคิดเนี่ยคือเรา เราก็เป็นเกษตรกรแล้วคือพื้นเพเราเป็นเกษตรกรเนาะ
อืม ค่ะ
ก็พ่อแม่ก็มีที่ทางไปให้จำนวนหนึ่ง เราก็คิดว่าเอ๊ะทำการเกษตรเนี่ยมันมันคงจะไม่ยากเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วครับทำการเกษตรนี่ยากนะครับคือความอดทนสูงมาก ครับฝนตกฟ้าร้องบางทีเราก็ต้องทำอยู่
ค่ะ
ครับเราจะไม่เข้าร่มบางทีเนาะอ่างานที่ว่าเราเร่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเสร็จอ่า
ครับต้องต้องทำให้เสร็จ
อ่า
แล้วก็ บางอ่าบางทีบางช่วงที่เราต้องการที่จะใช้เงินนะครับใช้เงินที่ว่าจะส่งไปให้ลูกฉะนั้นลูกกำลังเรียนหนังสืออยู่
ค่ะ
ครับเราก็ต้องอ่าแลกค่าแรงงาน ค่าแรงงานเนี่ยเราเราจะไม่จ้างแทบจะไม่จ้างเลยนะครับก็ทำกันแค่สองคน
อืม ทำเองประหยัดด้วยใช่ไหม
ทำเองครับประหยัดครับประหยัด
อืมเหนื่อยไม่เป็นไร
เหนื่อยเป็นไรครับอ่าแต่ขอให้ลูกสบายประมาณนี้นะครับ
เออน่ารักมากๆนี่คือเป็นเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ในประเทศไทยก็เยอะเหมือนกันนะเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาตินี่เยอะเหมือนกัน
อ่า เยอะครับเยอะมาก ครับ
แต่วันนี้ผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจแบบโอ้โหถอดคราบแบบ
อืม ก็ยังว่าอยู่เนาะ
ชาวไร่ชาวนาได้แบบเนียนมาก
ครับ มันประมาณร้อยแปดสิบองศา
ร้อยแปดสิบองศา
ครับ
การรับธุรกิจของเราเริ่มแรกเลยอะค่ะมีใครมาแบบแนะนำหรือว่าเราเจอยังไง
อ๋อครับก่อนอื่นต้องขอขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พี่ชายพี่สาวที่อ่ารู้จักกันแล้วก็แกเป็นคนน่ารักมากนะครับก็คืออ่าท่านพอธงชัยแล้วก็คุณพี่รสมนลายภูคำครับผมต้องขอบคุณนะในที่โอกาสนี้นะครับ ครับ ครับผม คือวันวันที่วันที่รับโอกาส ก็มีทีมงานของของอ่าท่านโค้ช ท่านโค้ชซีชนท่านภูมิหมูดีแล้วก็ท่านโค้ชสุพัฒน์ อ่าท่านวัชรีไปที่บ้านท่านผอนะครับ วันนั้นก็ อ่าไป home meeting กันเล็กๆนะครับก็มีรถไปจอดโอ้รถหรูจอดหลายคันมาก แต่โดยส่วนตัว อ่าพี่เองไม่ ก็ก็ไม่รู้แหละว่าว่างานนี้มันจะดีนะก็เราก็ไม่ได้ตั้งอ่าตั้งใจไปฟัง
ค่ะ
คือเราตั้งใจไปกินมากกว่า
ไปกินอะไรคะ
อ่าไปกินขนมจีนครับ
ไปกินขนมจีนของฟรี
อ่าครับแกว่าเอ่อเป็นวันเกิดอะไรทำนองเนี้ยแหละครับ
อ๋อค่ะ
ก็ไปปุ๊บ คนที่รับโอกาสก็คือคนที่อยู่ข้างๆครับส่วนส่วนพี่ตอนเอ่อพอกลับมาจากไร่ปุ๊บ
อ๋อคนนี้เองอ๋อ
ช่วงเย็นๆก็จะมีการสังสรรค์กันมั่ง นะครับก็ไปแบบตาแดงๆไป
อ๋อ
คือเราเราไม่รู้
แก้เหนื่อยแก้เหนื่อยอ่าถอนนิดนึงเออประมาณนี้นะคะ
<laughs> แก้เหนื่อยใช่ใช่ นะครับ ก็ไปไปยังว่าแหละไปคือ ก็กะจะไปกินอย่างเดียวจริง
อือฮึ
ครับยังไม่เปิดใจแต่คนที่เปิดใจก็คือคนข้างๆนะครับ
อ่าคือภรรยา
คือภรรยาครับ
โอเคค่ะแล้วการเปิดใจในการไปทำ home meeting ตอนตอนนั้นเปิดใจด้วย ด้วยสินค้าด้วยแผนหรือว่าคนที่เขียนแผนนี้หน้าตาดีเออ
ทุกก็ทุกอย่างนะคะ
ทุกอย่างเลยนะองค์ประกอบเลย
ทุกอย่างค่ะ อ่าอย่างแรกเลยคือเห็นเห็นสินค้า
อืม
สินค้ามาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ เนี่ยส่วนตัวรู้จัก รู้จักมานานแล้วมาตรฐานนี้ค่ะมันยากมากที่
อ๋อ
สินค้าชิ้นใดที่จะได้มาติดแล้วเราก็รู้ว่ามาตรฐานมันมันดีแล้วมันปลอดภัยกับ
ค่ะ อืม
ร่างกายมาก อ่าอย่างแรกเลยคือไปอยู่ในไร่นะคะร่างกายมันทรุดโทรมเร็วรู้เลยค่ะแล้วก็ช่วงที่ ลูกไปเรียนปริญญาตรีเราจะต้องรีบหาเงิน
อืม
มันเลยทำให้เราเหนื่อยล้าจากจากอาชีพที่เราทำอยู่นะคะ
ค่ะ
พอเห็นสารอาหารเขาก็เป็นขั้นตอนอยู่แล้วเนาะแนะนำสารอาหารแล้วก็แนะนำแผนการตลาด
อืม อืม
อย่างแรกเลยเราเห็นสินค้า ที่ดูแลสุขภาพเราก็สนใจเห็นปุ๋ย
ค่ะ
เห็นข้าวของที่ใช้ในบ้านเราก็เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราซื้ออยู่แล้วประจำวันนะคะ
อ๋อ
เราก็คิดว่ามันดีแล้วเราคิดว่าจะซื้อปุ๋ยไปใช้เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลยปีนี้
ค่ะ เออเอาไปใส่
นะคะใช่ค่ะ
กับพืชพันธุ์ของเรา
ใช่ค่ะแต่เรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะมีแผนการตลาดรองรับหรือว่าจะมีเงินเข้ามายังไงยังไม่รู้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ
แต่พอได้เห็นแผนการตลาดเห็นคนเขียนแผนนะคะวันนั้นสุดยอดมากๆเลย ท่านใช้คำพูดนี้ค่ะ ท่านใช้โอกาสนี้นะคะแล้วก็พลิกชีวิตตัวเองนะคะแล้วทีนี้ท่านบอกว่าไปเดินห้างมีสักครั้งที่เราไม่ต้องพลิกพลิกป้ายกลับมาดูว่ามันราคาเท่าไหร่ซื้อเลยซื้อเลยดีไหมเนี่ยมันโดนใจมากๆเราอยากเป็นโมเมนต์แบบนั้นบ้างนะคะ
อืม อืม อ๋อ moment สาวๆไปช็อปอืม
ก็เลยทำให้เราตั้งใจดูแผนการตลาด อย่างจดจ่อมากค่ะวันนั้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เห็นว่ามันจ่ายอังคารศุกร์
ใครเขียนแผนมานั้นอยากรู้จังเลย
ท่านสุพัฒน์แก้วสะเทือนค่ะต้องตบมือดังๆให้
โอ้โหนะคะ
ตบ
ท่านเลยนะคะ
โอ้โห
ตบมือท่านสุพัฒน์ด้วยนะครับ
คนที่ ลาออกมา
ค่ะคน
ทำงานแบบเต็มที่เลยคนนี้
ค่ะตอนนี้ก็ยินดีกับท่านโค้ชด้วยที่ได้อิสรภาพนะคะ
ค่ะ โอเค
จาก เจ้านาย
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยกี่ปีแล้วคะกับการทำงาน
ก็ห้าปีห้าปีค่ะ
ที่ อืม
เข้าห้าปี
ห้าปีแล้วกับธุรกิจ BUG
ค่ะ
เลิกทำเกษตรหรือยังคะตอนนี้
เลิกทำตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาปีแรกแล้วค่ะ
โอ้
มันได้เริ่มไปแล้วมันก็เลยต้องทำไปให้ให้จบ
ใช่เพราะ
ในปีแรกแล้วก็เลิกทำเลยค่ะ
ก็คือ ก็คือสินเอ่อของของเรามันมันมันอยู่แล้วอยู่ในไร่อยู่แล้วเนาะ
อ่าฮะ
เราก็ต้องก็คือต้องดูแล
ค่ะ
คือสมัครลงโครงสร้างปุ๊บ ท่านโค้ชพัชรีบอกว่าเอาพี่เอื้อง ไปอยู่ไหนอ่ะแกถามอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ก็คือเรากำลังชวนทำอะไรกำลังเก็บพริกอยู่
เก็บ <laughs> เก็บพริกอยู่นักธุรกิจอยู่กับสวนพริก
ครับแกก็โทรมาหา ครับเราก็รู้สึกว่าโอ้
ใช่ค่ะ
คือฝ่าวแท้อย่างนี้ประมาณนี้ครับอ๋อครับ
อืมอืมอืมทำไมต้องรีบฉันเหลือเกิน
ครับทำไมต้องรีบครับก็ก็คือเรายังไม่รีบนะเพราะว่าเราต้องการที่ว่าจะได้เงินส่วนนี้มาก่อน
อืม ค่ะ
แต่พอเราเข้าระบบเรื่อยๆ คือท่านโค้ชอยากจะเข้าให้เราเข้าระบบ
อืม
เราเข้าระบบพอเข้าไปสักของสองสามครั้งเราจะรู้เลยว่าเออ เนาะเราต้องตัดสินใจแล้วแหละ
อืม
ครับก็เลยคุยกับฝั่งนี้ว่า เราน่าจะมีรถนะเพราะว่าเราไม่มีรถรถเดินงาน
ค่ะ
คือสงสารท่านคือท่านอยู่ไกล อยู่ขอนแก่น
อืม ค่ะ
เรารู้สึกว่าท่านจะเหนื่อยมากเพราะว่าเวลาคุยกับเราเนี่ย ลิ้นจะแข็ง
<laughs> ยังไง
คือพูดพูดจะไม่ค่อยเป็นภาษานะครับ
เอาเหรอคะ
ครับเป็นเป็นคือคือคือสงสัยจะทำงานหนักมาก
อ๋อ อ่าฮะ
ครับเราก็เลยต้องรีบเป็นงานเนาะ
เอ่อต้องรีบเรียนรู้ในกระบวนการของอือฮึ
ต้องรีบอ่าใช่ต้องรีบเรียนรู้ครับ ยังไงเราก็กะว่าเราจะมามาทำจุดนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ พอทำไปปีนึงก็เลยลาออกไปเลยลาออกจากเกษตรกร
อืม
ครับก็พื้นที่ก็สองร้อยก็ไร่ก็ปล่อยปล่อยให้เช่าอย่างเดียว
โอ้โห
ตอนนั้นท่านโค้ชบอกว่าผอก็ลาออก
ครับ
คนนั้นก็ลาออก
ค่ะ
คนนี้ก็ลาออก แล้วทางคุณโชติภูมิก็เลยว่าผมก็จะลาออกจากเกษตรกรเหมือนกัน ก็
เออ
อ่า
ตั้งแต่วันนั้นแหละค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องให้ใครเซ็นนะคือลาออกไปเลย
ก็ลาออกเลย ค่ะลาออกได้เลยค่ะ
ครับก็เป็นเกษตรกรบำนาญนะครับก็ไม่เอาแล้ว
<laughs> ไม่เอาแล้วนะคะ
ครับไม่เอาแล้วครับอืม
เป็นอีกการตัดสินใจเพราะหลายคนก็ยังแบบเฮ้ยรับโอกาสแล้วยังไปทำงานยังไปเป็นแบบเดิมอยู่มันก็เลยทำให้การต่อยอดไม่ไม่รวดเร็ว
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
อืมด้วยเขาเรียกว่าด้วยกระบวนการการทำงานมันทำให้เราได้ไปสปอนเซอร์ทีมงานที่เป็นแบบ อันนี้ก็คือแบบต้นสายของหมอแขกนะใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ใช่
อ๋อเป็นคนที่แนะนำหมอแขกด้วย
ตัวสาย ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่น้อยพี่น้อยแบบแนะนำยังไงเวลาไปชวนเพื่อนกระบวนการการชวนคนเนี่ย
เราเรารู้ว่าเรามีสิ่งดีๆ
อืม อืม
แล้วก็รู้ว่า หมอแขกได้เป็นคนขยันมาก แล้วก็ท่านทำแบบเนี้ย เราเราคบกันมานานหลายปีมาก ห้าปีหกปี อ่าหมอแขกทำงานโรงพยาบาลค่ะ แต่พี่เป็นเหมือนกับว่าพี่ไปเป็นครูฝึกครูฝึกเต้นแอโรบิกด้วย แล้วแล้วงานวิทยากรที่ท่านรับเนี่ยก็คือลดอ้วนลดพุง มันก็เลยต้องมีงานที่พี่เกี่ยวข้องด้วย ก็เลยไปอ่าก็เลยต้องไปอยู่ในส่วนงานร่วมกับหมอแขกด้วย ค่ะ ก็เลยไปแนะนำว่าอ่าหมอแขกเนี่ยทำมาหลายตัวแล้ว ยังยังเปลี่ยนเรื่อยๆอะค่ะ เราก็เห็นยังเปลี่ยนเรื่อยๆ แต่ท่านไม่เคยชวนเราเลยนะคะ ค่ะ ก็เลยเราเห็นแผนการตลาดแล้ว ถ้าคนคนนี้เข้าใจแผนการตลาดเข้าใจระบบ เขาจะทำแล้วรวยมาก เราคิดอย่างนั้นตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พอท่านเข้าใจระบบแล้วท่านก็ทำทำอย่างเต็มที่ มันก็เลยทำให้เราเราเนี่ยเสียเวลาไม่ได้ เพราะว่า downline ต้องการความสำเร็จ เราก็ต้องมาร่วมทีมมาอยู่กับทีมเนี้ยค่ะ ก็เลยทิ้งอาชีพเกษตรกรเลย
ค่ะเขาเรียกว่าจับถูกจุดมาก เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นนะเขาต้องถามนะว่าคุณเป็นใครอาชีพอะไรเออไม่ใช่สิจบอะไรมาอ่ามีวุฒิการศึกษาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงจะจ้างเดือนละแสนสามเนี่ยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่า วันนี้ทั้งสองคนนี้ก็คือด้วยแผนการตลาดหนึ่งจ่ายอังคารศุกร์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แปดรอบต่อเดือนแล้วก็ยังมี matching วันที่สิบ
แมทชิ่งอีกสุดยอดมากๆค่ะ
matching คนนี้ matching เยอะมากนะคะจากการสปอนเซอร์หมอแขกหนึ่งคนที่เป็นชั้นลูก
ค่ะ ค่ะ
นะคะเดือน แอบบอกได้ไหมว่าแบบสูงสุด matching เนี่ยวันที่สิบเนี่ยได้เยอะสูงสุดเลย
ก็เคยได้ถึงสองแสนบาทค่ะ
สองแสน
ค่ะ
กับค่าแนะนำเนี่ยคะโอ้โหเป็นแผนการตลาดที่
ใช่ค่ะ เป็น New Star ที่มีรายได้สองแสนค่ะ
โอ้โหนะคะไม่ธรรมดาแล้วก็หมอแขกก็แซง upline ไปเป็น Gold Star แล้วตอนนี้
ใช่ค่ะท่านเร็วมาก
ใช่ครับ
โอ้เร็วมากยินดีให้แซงไหมคะ
แซงเร็วมาก
อ่ะยินดีครับ
ยินดียินดีค่ะ
<laughs> ยินดี
ถ้ามีอีกสักสามสายถ้าแซงได้อย่างนี้ก็จะดีมากเลยครับ
ยิ่งดีนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้เราก็ด้วย คือเราก็เป็นต้นสายแหละนะเขาแซงเราไม่ได้เพราะการเป็น
อ่า
upline นี่แหละแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องตำแหน่งแซงได้
ครับ อ่า
ใช่ค่ะ
ด้วยแผนการตลาดก็คือมันช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
ถ้าเป็นที่อื่นนี่แซงไม่ได้นะพี่จะไม่ได้ตังค์เลยนะ
อ๋อแล้วครับ
เออนะคะด้วยแผนการตลาดที่
อืม
พี่ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับงานเครือข่ายมาก่อนเลยนะคะ
อื่น ค่ะ อืม
แต่หมอแขกนี่ทำมาเยอะค่ะ
อืมเป็นหมอถ้าได้หมอแขกอีกสักสี่สายคือจะโอ้โห work มากเลยเนาะ
ค่ะค่ะ หลายๆท่านบอกว่าไปหาอีกสักสามแขกให้มันเป็นสี่แขกพอดี
เป็นแขกสองแขกสามและแขกสี่นะคะ
<laughs>
อันนี้ก็คือแบบชื่นชมพี่หมอแขกนะคะด้วยการทำงาน
ค่ะ
ตั้งใจแล้วก็ลาออกจากราชการพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนที่เก่งในการปิดคือแบบแรงแกเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ มุ่งมั่นค่ะ
ใช่
เป้าหมาย เป้าหมายหรืออ่า เป้าหมายที่ชัดเจนมาก แล้วก็มุ่งมั่นมากค่ะ คนนี้ค่ะ
ค่ะ วิธีการทำงานกับคนที่เก่งๆกว่าเราเนี่ยการส่งต่อ upline นี่มีผลไหมพี่
ก็มีค่ะ มีเหมือนกัน
upline ช่วยเราได้เยอะใช่ไหมคะ
ช่วยช่วยได้ค่ะแต่นะคะ แต่ด้วยความเก่ง
อืม
ด้วยด้วยความเก่งด้วยความเร็วแล้ว upline อยู่ไกลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จำเป็นต้องเก่ง โค้ชบอกว่าถ้าเรามี upline ถ้าเรามี downline เก่ง เราจำเป็นต้องเก่งให้เร็วนะคะ เพื่อเดินเดินคู่กับ upline เอ้ยเดินคู่กับ downline แล้วก็พาเขาอ่าส่งความสำเร็จให้เร็วที่สุดค่ะ เราก็เลยพยายามเรียนรู้ให้เร็วเข้าระบบ เข้าระบบเท่านั้นค่ะ ถึงจะทำให้เราเข้าใจเพราะว่าเราเราไม่เคยทำค่ะ
การเปลี่ยนแปลงตัวเองก็มีส่วนใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ใช่ใช่
นี่
มี
มีมีมีส่วนเยอะ
คนนี้เป็นเกษตรกรแต่ผูกไทยได้นี่สุดยอดเลยนะ
ครับก็มีหลายคนบอกว่าเป็นผอ
อืม ใช่ใช่ทรงนั้นเลยไม่ก็เป็นตำรวจ
ครับ อ่าใช่ก็จริงๆก็โดยพื้นฐานที่เรียนจบมาก็เคยไปสอบตำรวจเหมือนกันนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับแต่ทีนี้ อ่าคือโดยคุณพ่อเนี่ยแกเป็นคนฝังใจนะครับช่วงนั้นแกไปทำงานญี่ปุ่น
อืม
ก็ลูกชายก็ไปสมัครเตรียมจะสอบเตรียมอะไรแบบนั้นแหละ ทีนี้แกแกมีความฝังใจว่า ไม่อยากให้ลูกเป็นตำรวจ แกถึงขั้นบอกว่าถ้ามึงเป็นตำรวจไม่ต้องมาเป็นลูกกู ครับ อ่าพี่ก็เลยมาอ่าตัดสินใจมาเรียนต่อมาเรียนต่อที่โคราชนะ อ่าโรงเรียน อ่าชพน อ่าครับอ่าเทคโนโลยีช่างกลวิทยาการนะอ่าจบมาแล้วก็ มาทำงานกรุงเทพเลย ครับ คือเป็นอะไรที่เราเสียใจมากคือเราอยากรับราชการเนาะช่วงนั้นครับอะไรเราก็ผ่านหมดแหละ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น น่าจะเป็นบุญของเราแหละคือ เราได้มาทำงานแล้วแล้วได้กลับไปอยู่บ้าน พอได้กลับไปอยู่บ้านปุ๊บเราก็มีคนมาให้โอกาสดีๆกับเรานะครับ พอมีคนได้ให้โอกาสปุ๊บเราก็รับเลือกไว้ ทีนี้ ก็ที่เขาว่าแหละ ความรู้ไม่สามารถการันตีรายได้
ค่ะ
จริงไหมครับ
ใช่
ครับ ก็คือเราเห็นอย่าง sideline อย่างคุณนายได้เนี่ยแกก็ไม่ได้จบสูงอะไร
อืม
ครับแกก็ทำหลักสองแสนสามแสนใช่ครับ
อันนั้นจบปสี่อ่านหนังสือก็ไม่ตกตัวแกบอกแบบนี้
อย่างเราก็จบอนุปริญญาฝั่งนี้ก็ปริญญาอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือถ้าเราทำงานไม่ถูกที่ไม่ถูกจุด
ค่ะ
มันก็ มันมันมันก็ไม่ตอบโจทย์ครับ
มันรวยไม่ได้อะเนาะเออไม่ตอบโจทย์อืมพูดคำนี้เลย
ครับ ครับ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านพัทรชาตินะครับและคุณอำนาจที่ ก่อตั้งบริษัทดีๆนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ใช
ค่รับผมรู้สึกผมไม่อยากจะไปไหนแหละ บริษัท ที่ว่าผมเคยทำมาก็ สองสาม ที่ แต่สู้ที่บริษัท BUG and BRP ไม่ได้ครับผม
ค่ะสู้ไม่ได้แบบไหนบ้างคะที่นี่ดียังไงบ้าง
อ่าหนึ่ง ครับ หนึ่งคืออ่าคนในสายงาน
อืม
เนาะอย่างเราก็ไปเข้าไปปุ๊บเราก็เป็นลูกน้องเขา
ค่ะ
เขาจะว่าเรายังไงก็ได้ใช่ไหม
อันนี้ไม่มีเจ้านายอ่า
อ่า ที่แต่ที่นี่ไม่มีเจ้านาย
ค่ะ
มีแต่คนที่สนับสนุนมี upline
อืม
คอยคอยบอกคอยสนับสนุน
ค่ะ
นะครับ ชอบมากแล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือ มันทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
ทำให้เรา เปลี่ยนจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นจากชาวบ้านธรรมดามาเป็นนักธุรกิจเนี่ย เพราะว่ามันก็ไม่ทำไม่ธรรมดาเหมือนกันนะระบบ
อืม
บี อาร์ พี เนี่ยสุดยอดมาก
ค่ะ
นะครับ อ่าอย่างที่แถวบ้านเนี่ยเขาจะเห็นว่าผมเวลาออกจากบ้านก็คือแต่งตัวอ่า
ใส่สูทอ่าใส่ชุดธุรกิจ
ใส่สูทผูกไทอะไรเงี้ย ก็จริงๆก็เป็นนะไอ้ที่เขาว่าถ้าเราไม่กลับบ้านเนี่ยเขาจะไม่ปิดไฟนอน
ค่ะ
จริงๆที่บ้านก็เป็น <laughs> นะครับ
คือเหมาะรอเราจนกว่าเราจะมาแต่ก็ไม่ทำกับเรา
อ่าใช่ <laughs> ครับแต่ก็ไม่ทำ
โอ้นะก็แปลกนะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็หมดทั้งทั้งหมู่บ้านก็มีสองรหัส
อ่าค่ะ
ครับก็มี upline ผมแล้วก็ฝั่งนี้
พี่อยู่อยู่จังหวัดไหนนะคะ
อยู่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิอืม
ครับ นั่นแหละครับ
ก็ มันเขาบอกว่าเราออกออกจากบ้านตอนเย็น
อืม
ไปทำอะไรกัน
แล้วก็กลับมาดึกๆแล้วทำงานออกจากบ้านตอนเย็นแล้วกลับมาดึกๆแล้วซื้อรถปีละคันละคันละคันมันออกไปทำอะไรกันแน่อย่างนี้ก็มีค่ะก็มีได้ยินในเข้าหูเหมือนกันใช่ค่ะ
ค่ะ อ่า ไปขายอะไรกันแน่อ่า
ใช่
ใช่ เขากลับเขา
ก็ ก็เคยมีตำรวจมามา
มาสอบถามที่บ้าน
อ่ามาสอบถามจริงๆก็คือเป็นญาติกันนี่แหละ
เหรอคะ อ๋อค่ะ
ครับแกก็ขี่จักรยานมาก็ก็มาหลายครั้งอ่ะ
<laughs> นึกว่าขี่รถไอ้
ไม่ก็คือเป็นญาติกันนามสกุลเดียวกันเขาเขาก็มาถาม
อ่าฮะ ค่ะ
เขาก็ไม่เชื่อหรอก
ค่ะ
เพราะเขาทำงานประจำเขาก็นั่นแหละครับ อ่า
ทำอะไรถึงได้รถใหม่
ทำ
อ่าใช่
ป้ายแดงบ่อย
ใช่ค่ะ
ใช่เ
มาก
ทำไมถึงซื้อบ่อย
ขาว่าส่งเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ
ทำไมถึงส่งได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อ่า
เขาก็สงสัย
ก็ชวนชวนอยู่
สงสัยด้วยงงงึดอะไรก็
ครับ
ใช่
หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเล่าให้ฟังเขาก็ไม่เชื่อค่ะ
อืม ชวนมาทำธุรกิจไหมคะตำรวจคนนั้น
ก็เคยชวน
ชวนมาดูโอกาสแต่ก็
ค่ะ
ครับ
ไม่มา
แต่ก็ไม่มาโอ้น่าเสียดายเนาะถ้าทำนี่คือรวยแล้วนะเนี่ยคนนี้
อืม แล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นถึงระดับ ผู้กอง
ค่ะ
ก็ยศตำแหน่งก็สูงมากแต่แต่แกก็ ไม่มา
ค่ะ
ก็พยายามอยากจะชวนมาให้เอ่อมาดูตำรวจเหมือนกันแต่แกก็ไม่มา
เขาเรียกว่าต้องไปชวนอีก
ครับ ใช่ใช่
นะเพราะว่าวิกฤตบางคนนะจังหวะชีวิตไม่เหมือนกันนะกลับไปชวนอีกรอบน่าจะทำกับเรานะ
ครับ อืม ครับอืม
ใช่ค่ะ
คะเพราะว่ายุคนี้คือหลายๆคนต้องการที่จะมีรายได้หลายๆทางนะคะแล้วผลลัพธ์ที่ได้จากธุรกิจเนี้ยค่ะสี่ห้าปีเราได้อะไรกันบ้างคะ
ใช่ค่ะ
รถแล้วรถรถป้ายแดงก็ได้นะส่งลูกเรียนพยาบาลด้วยใช่ไหมคะคนนี้อืม
นี่ ใช่ค่ะได้ปลดหนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะหนี้จากการทำการเกษตรอะค่ะตอนตอนทำงานอยู่ที่กรุงเทพไม่มีหนี้ค่ะพอเริ่มกลับไปที่บ้านเริ่มเป็นหนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นหนี้ปีละนิดละหน่อย ขึ้นมาทุกปีทุกปีค่ะ ถ้าเราก็นั่งคิดเหมือนกันว่าสักสักวันหนึ่งถ้าหนี้มันกู้ทับกันไปเรื่อยๆมันถึงล้านนี่ อาชีพเกษตรกรมันจะปลดหนี้หลักล้านได้ไหม เรารู้ทันทีเลยว่าไม่ได้แน่นอนเพราะว่ากำไรมันน้อยมากแต่ละปีค่ะ แล้วก็เรี่ยวแรงจะหมดตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าไปอยู่ในไร่เมื่อก่อนนะคะในรุ่นเดียวกันน่ะดิฉันจะจะดูเด็กกว่าคนอื่นเลยแต่พอไปอยู่ในไร่ทำไร่ค่ะดิฉันดูแก่เร็วมากแล้วร่องน้ำหมากมามาเต็มเลยตีนอะไรก็ไม่ไม่รู้มาเต็มเลยมันมันอยู่
ไม่ไม่ใช่ตีนกานะ
ค่ะ
ใหญ่กว่าตีนกาก็มี
ใช่ค่ะ <laughs> มันอยู่กลางแดดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันมันใช้เรี่ยวแรงแล้วก็อยู่กลางแดดมันทำให้ร่างกายทรุดโทรมเร็ว
อืม ค่ะ
อาชีพนี้ค่ะ
อืม
หลายๆคนบอกว่าเกษียณแล้วจะกลับมาแล้วจะไปทำไร่อย่างผอโรงเรียนอย่างเงี้ยจะไปทำไร่ปลูก ปลูกอะไรปลูก
กรีดยางสวนยางอ๋อ
ได้ค่ะ ทำไม่ได้ค่ะขณะดิฉันสี่สิบสี่สิบเจ็ด
โอ้สวนมะนาวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะดิฉันสี่สิบเจ็ดดิฉันยังคิดว่า
เหนื่อยแล้วอ่ะเออหกสิบ
ใช่เหนื่อยแล้วแล้ว คนหกสิบเกษียณเนี่ยจะมาอยู่กลางแดดแบบเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
โอ้โห ใช่บางคนหกสิบก็ไม่ธรรมดานะเบาหวานความดันโอ้โหแบบ
ใช่พร้อมโรคประจำตัว
โรคประจำตัวนะคะพร้อมหนี้สินที่ตามมาอุ้ยนะคะเราไม่พูดถึงนะเราอยากให้จะอยากให้พี่ๆสองคนนะเชิญชวนเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มเกษตรกรหรือว่าทุกกลุ่มนั่นแหละค่ะที่อยากจะมีรายได้เพิ่มหรือว่าจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งในการสร้างรายได้เข้าครอบครัวนะ
ใช่ ค่ะ
ให้เรียนเชิญเพื่อนๆมาเยอะๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะขอเชิญชวนคนที่มองหาโอกาสนะคะแล้วก็ทำทำงานที่เราทำอยู่แบบเดิมๆเนี่ยมาหลายสิบปีแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะลองเปลี่ยนความคิดนะคะแล้วก็มาอยู่ในระบบนะคะแล้วมาอยู่กับทีมนะคะเพราะว่าที่นี่ระบบของเรายอดเยี่ยมมากค่ะระบบ Big Risk Program ยอดเยี่ยมนะคะพัฒนาใครก็ได้จากคนไม่มีความรู้ให้เป็นนักธุรกิจจากคนที่อายุมากหรืออายุน้อยพัฒนาให้เป็นนักธุรกิจมืออาชีพได้หมดเลยดิฉันว่าระบบนี้ยอดเยี่ยมค่ะแล้วก็มีเครื่องมือที่ทรงพลังนะคะที่จะทำให้เราสำเร็จได้ดิฉันไม่เคยกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่าลาออกจากงานประจำมาทำไร่เนี่ยคนก็ คนเขาก็ อ่าใช่ค่ะคนที่บ้านเขาก็บอกว่าเราโง่ค่ะ อ่าไม่น่าจะมาอยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่ามันมันเป็นอาชีพที่อิสระนะคะแล้วก็ทำเราคิดว่าเราจะทำเยอะได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันมันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ฝนแล้งน้ำท่วม เศรษฐกิจราคาเราไม่สามารถกำหนดเองได้เลยถ้าเป็นแบบนี้มันรวยไม่ได้ค่ะ เราลองมาแล้วเราก็รู้ว่ามันรวยไม่ได้เราก็เลยมามุ่งมั่นตั้งใจทำที่นี่เพราะว่าเรารู้ว่า หนึ่งเราชอบจ่ายเยอะ เราชอบจ่ายบ่อย เราชอบจ่ายจริงด้วยค่ะ จ่ายจริงเนี่ยแหละค่ะที่ที่สุดยอดมากๆค่ะ
ค่ะ เป้าหมายในปีนี้
เป้าหมายในปีนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะเป็นผู้นำขยับเข็มนะคะ อยากจะเป็น Gold Star แล้วก็สร้าง Silver ในสายงานให้เยอะที่สุดค่ะ
อืมหืมนะคะทำได้แน่นอนเพราะว่า matching ส่งมาเดือนละสองแสนนี้หืมนะคะเขาเรียกว่า
ก็หนึ่งหนึ่งในห้องเอ่อหนึ่งในห้องนี้ก็มี
ค่ะ
อ่า Silver Star อ่าน่าจะเป็น Silver Star ป้ายแดงเนาะคุณหมอกองทอง
ค่ะภายใต้สา
ค่ะ
ครับแล้วก็
ยงานมา
ใต้สายงานด้วย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็พาทีมงานเข้ามาดูงานด้วย
มา มา observe มามาดูว่ามา
มาดูงานก่อนการเป็น
ครับ
ดูงานก่อนนะคะ
Silver
อืม
เตรียมเป็น
การเป็น Silver นี่ต้องได้ออกรายการแล้วได้รับเงินรางวัลยังไงใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมเป็นกลยุทธ์ที่ดีมาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ก็นี่คือประสบการณ์ของ Silver ใหม่ของเราเวลาน้อยแต่ไม่เป็นไรวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะเกษตรกรก็ทำได้คนนี้ไม่ธรรมดาค่ะที่นี่สามารถที่จะทำให้คุณเป็นนักธุรกิจแบบมืออาชีพได้ขอให้คุณตั้งใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแค่นั้นเองนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่กำลังที่จะปีนเข็ม
ได้แน่นอนค่ะ ค่ะ
Silver ในบริษัทของเรานะคะถึงจะเป็นยุคโควิดมันยากแต่ก็ด้วยหัวใจด้วยการอัดฉีดหลายๆอย่างวันนี้ท่าน
ค่ะ
ซี อี โอ ก็มีสินค้าใหม่เข้ามาด้วยนะคะเราจะทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวโควิดแล้วนะคะกลัวไม่มีจะกินมากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ
กลัว
<laughs> ไม่กลัวโควิด
ไม่กลัวโรคระบาดค่ะกลัวไม่มีสักบาท
ครับ
ไม่มีโอเคค่ะ
ครับ